ไปด้วยชาวต่างชาติทั้งนั้นนะครับ เห็นบ่ครับ มาเป็น เป็นมีแต่ชาวต่างชาติทั้งนั้นนะครับผมนะฝรั่ง ฝรั่งต่างชาตินะครับผม สำบายดีและสวัสดีครับ บาวปีเตอร์ก็ยืนอยู่ที่ อุโมงค์ใต้ดินนะครับผมก็ มาอัปเดตนักท่องเที่ยวนะครับผมชาวต่างชาตินะครับผมโอ้โหเยอะมากๆเลยครับท่านผู้ชมนี่ผ่านกรอกน้ำเห็นบ่น้ำเห็นบ่พี่น้องกรอกน้ำฟรีนะครับนี่ เห็นบ่ป๊าบกรอกน้ำฟรีนะครับท่านผู้ชม พาลูกพาหลานมาเที่ยวเมืองไทยนะครับโอ้โห ว้ายเยอะมากๆเลยครับท่านผู้ชมพากันเดินมานะครับ นี่เห็นบ่พี่น้อง มาเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มเลยเนาะมีแต่ ฝรั่งต่างชาติทั้งนั้นนะครับผมมาเที่ยวเมืองไทยนะครับก็ นี่พี่น้องครับผม มาแต่แบบเปโก้หรือฝรั่งนะครับนะ เห็นบ่พี่น้องฝรั่งย่างมานะครับผมว้า ตอนนี้ก็นักท่องเที่ยวพี่น้องเอ้ยหลายอีหลีพี่น้องมีแต่ชาวต่างชาติทั้งนั้นนะครับผม พากันเดินไปนะครับโอ้ ยงคุณนะเป็นฝูงเลยพี่น้อง ว้าวหลายเลยครับผม มีแต่นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติทั้งนั้นนะครับ เห็นบ่พอพี่น้องพากันย่างขึ้น พากันย่างขึ้นข้างบนนะครับผม เพื่อจะไปรับชม ในวัดพระแก้วนะครับผม กรอกน้ำฟรีนะครับท่านผู้ชมนี่เห็นบ่ เห็นบ่พี่น้องชาวต่างชาติมากรอกน้ำฟรีนะครับ นี่เห็นบ่นี่โอ้ยคนไทยมีน้ำใจดีขนาดนี้นะครับ เปิดน้ำฟรีให้ชมอีก เห็นบ่พากันนั่งพากันกรอกน้ำนะครับ อืม พากันนั่งเล่นแบบชิลๆเลยครับท่านผู้ชมโอ้ ไปเดี๋ยวบ่าว บาวปีเตอร์ก็จะเดินไปข้างบนนะครับผมไปรับชมเลยครับ ป๊ากำลังมาพี่น้องเอ๋ย หลายเลยนะครับเนาะ ไม่ว่าชาวต่างชาติหรือพี่น้องชาวไทยก็มา ตากแอร์อยู่ที่อุโมงค์ใต้ดินนะครับ ต่างชาตินะครับผมป๊า ยกหลายเลยพี่น้องเอ๋ย นี่พากันเดินย่างกันนะครับ โอ้ เห็นบ่พี่น้องที่พากันขึ้นข้างบนนะครับผมนะ เนี่ยบ่าวปีเตอร์จะไปข้างบนนะครับ โอ้หลายดีครับผม อันนี้เขาทำแบบใหม่นะครับนะปรับปรุงแบบใหม่นะครับผม โอ้ นี่เห็นบ่พี่น้องทางขึ้นนะครับ มาเรื่อยๆพี่น้อง โอ้ ป๊าดโธ่พี่น้องครับผม มีแต่ชาวต่างชาตินะครับผม นี่พากันถ่ายรูปยกใหญ่เลยครับผมโอ้โฮ นี่เห็นไหมพี่น้อง บ่พี่น้องป๊าพากันเข้าไปในพี่น้องครับผม มีเป็นรถนักท่องเที่ยวนะครับเนาะ เห็นบ่ครับ บ่าวปีเตอร์จะเดินหน้าวัดพระแก้วนะครับผม ตอนนี้มาอัปเดตนักท่องเที่ยวคือเก่าเช่นเก่าเช่นเคยเด้อครับ เห็นบ่พี่น้อง อืม เบิ่งพี่น้องบรรยากาศ สวยจริงวัดพระแก้วพี่น้อง เบิ่งเอา โอ้โฮฝรั่งต่อแถวกดเงินพี่น้องครับผม นี่มีแต่ชาวต่างชาติกดเงินพี่น้องบ๊าพากันต่อแถวกันเลยครับ สุดยอดเลยพี่น้องนี่เมืองไทยนะครับผม สุดยอดจริงๆนะครับผม ว้าว ถ่ายบรรยากาศให้พี่ให้น้องได้รับชมคือเก่านะครับ เห็นบ่พี่น้องป๊า พากันต่อแถวขนาดเลยพี่น้องเอ้ย เห็นบ่พี่น้อง สุดยอดการท่องเที่ยวเมืองไทย อืม ขนาดกดเงินในนี่ต่อแถวกันเลยครับ ว้าว พี่น้อง ทางพู้นเต็มเห็นบ่พี่น้องครับ เต็มไปด้วยนักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินะครับ พากันเดิน นี่พี่น้องครับ เห็นบ่ครับ ว้าว ฝั่งนี้นะครับผม ฝั่งนี้พากันหลบแดดกันนะครับ <laughs> พากันนั่งนะครับผม เห็นบ่ครับผมเนาะ โอ้ เต็มไปด้วยนางสาวต่างชาตินะครับผมนะ หลายอีหลีครับผม เห็นบ่ นี่บานเดินขออนุญาตถ่ายนะครับ เห็นบ่พี่น้อง โอ้ ออกมาจากพู้นมีแต่ฝรั่งพี่น้อง ป๊าด หลาย หลายเนาะครับเนาะมื้อนี้ อันนี้คือทางออกนะครับผม ถ้าจะเข้าจะเข้าไปข้างในพู้นเนาะ ต้องเดินหน้าไปอีก ทาง ทางเข้านี่ทางออกนะครับ มาชมวัดพระแก้วนะครับ เต็มไปด้วยชาวต่างชาติทั้งนั้นนะครับ เห็นบ่ครับ มาเป็น เป็นมีแต่ชาวต่างชาติทั้งนั้นนะครับผมนะ ฝรั่ง ฝรั่งต่างชาตินะครับผม ว้าว เห็นบ่ อืม เยอะมากเลยครับท่านผู้ชม โอ้โฮ ใครๆก็อยากมาเที่ยวเมืองไทยนะครับผม เพราะว่าการเดินทางสะดวกสบาย แล้วก็การอยู่การกินก็ถูกด้วย ราคาก็ถูกด้วยนะครับผม ก็สะอาดด้วยนะครับ ก็เลย คนทั่วโลกแห่มาเที่ยวเมืองไทยนะ ใครจะสู้ไหวแบบนี้นะครับ มาแบบนี้นะครับท่านผู้ชม โอ้โฮ เห็นบ่ครับผม มาแบบนี้ใครจะสู้เมืองไทยไหวไหมเนาะ ผมมาเยอะจริงๆนะครับผม นี่เห็นบ่ครับ ออกมาแต่ละจุดเกือบร้อยคนนะครับ เยอะจริงๆนะครับ ก็มาต่อแถวกันนะครับผม โอ้โฮ พี่น้องเห็นบ่ พากันยืนตากแดดว่าซั้นพี่น้อง นี่เห็นบ่ครับ ป๊า ออกหลายดีครับผม เบิ่งเอาพี่น้องการท่องเที่ยวของเมืองไทยนะครับผม เพื่อนบ้านน่าจะเห็นแบบสิ่งนี้น่าจะอิจฉามากๆเลยนะครับ เห็นบ่เบิ่งเอาเด้อตัวอย่าง ประเทศเพื่อนบ้านให้เบิ่งเอานะครับเนาะการท่องเที่ยวเมืองไทย ปีนี้โอ้โฮ หลายที่สุดเลยครับผม ปีหกแปดนะครับ หลายก็เป็นพิเศษนะครับ เยอะมากครับผม บาร์ปีเตอร์ขอจบคลิปเพียงนี้ก่อนนะครับ ไปรับชมคลิปต่อไปเด้อฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับผม